ขี้เกียจ
หลงไดนาโม มึงล่อหญิงอีกแล้วเหรอ
มายม
มายม
มะยมไหนวะ
แฟนลิก แฟนลิกไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ยเฮียแค่นี้จำไม่ได้
นี่แหละได้ใหม่ลืมเก่าเหี้ยลืมหมดแล้วเหี้ยของเก่า
อ้าวไอ้เฮียก็เคยกูเคยไปยุ่งกับเบียร์ลิกหรือไงกูจะรู้เหรอ
ๆไม่แล้วมึงโอ้ยแฟนน้อง
ก็ไม่รู้ก็ลูกยุ่งแต่กับน้องไม่ได้ยุ่งเมียน้องไงไม่รู้
ใส่ควยบ้างเออ
ว่า ใส่ใจ
ใจ
เออนั่นแหละ
อย่างว่าอะไรไปขอเขาก่อนเขาบอกอย่าดีกว่าค่ะ
ปากดีได้สัตว์ ขำเฮียอะไรสัตว์
เบมึงก็ไปล้อ ไปจี้ปมมันนี่
โอ้ขอโทษได้ไหม
มันจี้ปมแล้วมึงขำทำเฮียอะไรล่ะ
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม ใครจะไปรู้ว่าเลิกกันเมื่อวานอยู่ดีก็บอก
ก็ตีน
อ่ะแล้ววันนี้พวกมึงโดนตีไปยัง
ไปขอเขาก่อน
โดนตีไปแล้วเปิดมาวันนี้รอบแรกเลยสัตว์อย่างเร็วเลยเฮียอย่าอยู่ที่นี่เลยคนเอาไม้มาขายกูมันมาพอดีกูก็ต้องคว้าสนับไปกูก็ปีนขึ้นรถมาปีนตามขึ้นมามันตีโดนหัวพ่อมึงทีเดียวจบ
อืม อืม มาคนเดียวเหรอ
กูเซ็งเลย
มาคนเดียวเหรอ
อะไรนะ
มันมาคนเดียวเหรอ
มาสองคนมาไงเอเลี่ยน
เปียกกับเอเลี่ยน
เปียกกับเอเลี่ยนสองคน
อืม
นี่อันเนี้ยกากสุดแล้วพี่
มึงไปสอนอกูเมื่อไหร่ไปให้ปากคำกู ไปปะ ไปทำตัวเป็นทนายกูหน่อยดิ
เอาผมไหม
ไปขับไปคำปากคำเรื่องอะไรวะ
มึงต้องอยู่นี่คอยช่วยน้องๆเผื่อไปหานะมาไม่เรื่องคดีไอ้เหี้ยที่กูเอาปิ่นโตมาแจกคนอื่นอะ เอเลี่ยนต้องจ่ายตังค์ไง ไปกูไป
อ๋อ อะไร แป๊บนึงมึงไปคามาโชกูได้ปะ
ได้เอาข่าวมาโชว์ไปเหรอ
เออ
สวัสดีครับเพิง
แป๊บนึงกูเอาของไอ้เพิงก่อน
พี่หลง เชื้
เฮียมีอะไรโทรมานะ
เออ
อทนายลิงเราต้องอยู่นะเว้ยพี่เอาให้ได้
เออ
คำโชคขนาดวะ
อย่าดีกว่าค่ะอาเฉินขอโทษโทษเออโทษ เออ
พูดเก่งนะ พูดไม่หยุดด้วย
เออขอโทษได้ไหมอ่ะขอโทษได้ไหม
ขอโทษสตีนเนี่ย
โอเอโอเออะ โอเอโอเอ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาก่อนเลย
อ่ะได้วันไหนมึงไม่มีรถแล้วไปอย่าบอกรหัสลับกูนะ
ไอ้เหี้ยนั่นปลอมตัวคนละส่วนกันเด็กคนละงาน
เออ
คนละงานเด็กคนละงาน
แล้วคือยังไงมึงบอกก่อนดิ
คือคดีมันเป็นอย่างนี้คือกูอ่ะต้องบอกก่อนว่ามึงจอดก่อน คือไอเอเลี่ยนอ่ะมันพูดกับกูว่า ให้สั่งปิ่นโตมากูก็สั่งปิ่นโตมาเสร็จปุ๊บกูสั่งแม่งเยอะๆเลยสั่งมา16
อืม อืม
อันกูแจกคนแม่งทั้งหมดเลยแล้วกูก็บอกแกว่าเก็บตังค์กับมันเพราะน้องบอกให้ผมสั่งมา
อ่าฮะ อ่า อือฮึ
เดี๋ยวกูแกก็เลยไปเก็บตังค์กับมันมันก็ล้อหลอกแก๊ปไปเรื่อยอ่ะกูว่าอะไรตรงนี้อาจจะได้ผลอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งคือมันบอกแก๊ปว่ามันไม่มีโทรศัพท์มันหลอกปล้นโทรศัพท์แก๊ปอีกว่านี้ก็อาจจะเป็นข้อหาได้อีกหนึ่งอย่างหนึ่งกูเลยคิด
อืม
ไม่อ่ะแล้วผมถาม
ว่า อ่ะฮะ
อีกคำหนึ่งใครเป็นคนสั่งใครเอาเบอร์
แต่เบอร์พี่เป็นคนสั่งแต่พี่คุยกับแก๊ปแล้วแก๊ปไม่มีปัญหาเพราะว่าพี่คุยกับแก๊ปแล้วว่าเจ้าของก็คือของมันไม่ใช่ของพี่
อ่า แต่ถ้าดูตามหลักฐานนะเบอร์มึงคนสั่งมึงก็ต้องจ่ายนะ
ไม่แต่ไอ้ตรงเรื่องเงินจ่ายอ่ะพี่ไม่ได้กังวลตรงนั้นไงแต่แค่ว่าพี่ต้องการจะดึงเวลามันเพื่อพี่จะเตรียมอาวุธแค่นั้นแหละหลักๆที่กูต้องการจะทำ
อ
อ๋อื อ๋อ
ม
แค่นั้นแหละที่กูต้องการ
โอเค
แค่นี้แหละที่กูต้องการ
หลอน หลอนเหรอหลอนเหรอ
ไอ้เฮียมันมาตีแล้วปัญหาคือน้องๆมันเตรียมอาวุธอยู่เนี่ยมันโดนตีสลบเสียเวลาอีกไอ้เฮีย
หลอน หลอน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 
เออเด้ไอ้สัตว์ เหี้ยแม่งโคตรเสียเวลาเลยไอ้เฮีย
เชี่ย กลัวเอเลี่ยนเหรอเนี่ย มาเฟียอดีตมาเฟียใหญ่
มันตีพี่ไม่กลัวมันตีคนอื่นเนี่ยไอ้เฮียเสียเวลาชิบหาย มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่าคุณเฉินเชิญเข้ามาก่อนครับ
ครับผมนี่ทนายผม ทนายแล้วก็
โอ้โหมีทนายซะด้วย
ผู้ว่าจังหวัดของผมอีกคนนึง
โอ้โหมีผู้ว่าด้วยอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะผมยอมเลยครับ
เสียงคุณฮะ
เคลียร์คดีเลยผมอันนี้
ฮะ
เอ้า
เอ้ยว่าความก่อนดีว่าความก่อนว่าความก่อน
ใช่ผมอันนี้มาเลย ใช่ครับ จบเลย
เขาอุตส่าห์
คุณ
เอ้า
เขาอุตส่าห์จ้างทนายมา
เท่าไหร่แก๊ปกระเป๋าเท่าไหร่นะ
ไอ้เหี้ยผมจ้างทนายมา 20,000นะเนี่ย
ผมกระเป๋า
ได้ดิ
ว่าความก่อนว่าความ
กูยังไม่ได้พูด
92
ก่อน
สักคำเลย
ครับกระเป๋า 92
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
เฮ้ย
ใช่ผมผิดเรื่องนี้ผมผิดกระเป๋า 92
เอ้า
เดี๋ยว
เฮ้ยสู้ให้ถึงชั้นศาลก่อนเฮ้ย
เอาเขายอมความก็หารสอง
ใช่ใช่ใช่กระเป๋าเท่าไหร่ครับ
ว่าความก่อนเอเลี่ยนว่าความก่อน
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
เฮ้ยว่าความก่อนดิ
ไม่ว่าผมจะไปนอนเตียงโรงพยาบาล
คุณตำรวจไม่เอางั้นผมเคลียร์คดีนี้ผมไม่ยอมจบ
ผมไปนอนโรงพยาบาลจบเลยครับจบเลยผมยอม
จริงเรื่องนี้มันจ บง่ายไม่ได้นะ
เออเพราะว่าผมทนายผมมาแล้วอะคือผมไม่โอเคมากกับเรื่องนี้อะคุณตำรวจผมพูดเลยเพราะปัญหาคือทนายผมกับผู้ว่าผมก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้ผมคุยแล้วว่าเนี่ยมันคือการแบบว่าฉ้อโกง
ผมยอมผมยอม ผมยอมผมยอม
ชัด
ผมยอมก็แก๊ปกระเป๋าเท่าไหร่นะครับทั้งหมด 4,000ใช่ไหม
ๆไม่แต่ผมไม่ยอมฝั่งผมไม่ยอม
กระเป๋าผมกระเป๋า 92ครับเอา
ขออนุญาตดมทีในสอนอนะครับขออนุญาต
ไม่คุณตำรวจต้องเคลียร์
โทรศัพท์มาเลย
ผมกระเป๋าสี่ฮะ
ก่อนงั้นผมไม่ยอมจริงเพราะว่าทนายผมมาแล้วด้วยครับแล้วงี้คือผมยอมทิ้งงานตรงนั้นมารีบมาตรงนี้เลย
ได้ครับเอาขอโทรศัพท์หน่อยครับกระเป๋า 92 กระเป๋า 92ครับ 92ครับ
อ่ะครับ
คุณตำรวจต้องเคลียร์ให้ผมนะนี่คือผมไม่ยอม
ขอโทรศัพท์หน่อยครับ
โอเค
เบื้องต้นนี่เขาโดนอะไรบ้างครับ
เอา
เอากอดกันซะงั้น
อ้าวเดี๋ยวแล้วกอดผมทำไมครับเนี่ย
ผมอยากรู้ฮะ
ไม่รู้ฮะไม่เกี่ยวฮะ
อ๋อคิดว่าแอบว่ามีใจ
กระเป๋า 92กระเป๋า 92ครับแก๊ป
คุณตำรวจครับเบื้องต้นเขาโดนข้อหาอะไรบ้างครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยข้อหาฉ้อโกงเนี่ยยังไม่มีในกฎหมาย
ครับผม
ของเราแต่ว่าอันนี้คือเวรเรียกมาไกล่เกลี่ยทั้งสองคนอยู่เพราะว่า
ครับผม
มันเหมือนโดนปล้นเลยป่ะอย่างงี้
ไม่เชิงว่าปล้นครับเพราะว่าเขาเท่าที่
รีดทรัพย์รีดทรัพย์
พูดมาสองคนคือ ยังไม่มีใครใช้กำลังหรือให้พูดข่มขู่อะไรมีแต่
อือฮึ
การพูดเหมือนล้อหลอกครับ
อ่าใช่มีการพูดล้อหลอนแล้วอย่างนี้คือมันเป็นการยุยงปลุกปั่นเพื่อให้เกิดไอ้นี่ได้หรือเปล่าครับอันนี้ผมทราบก่อนเพราะว่าพอดีผมแจ้งทนายเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ไงผมเลยเรียกทนายมาครับเนี่ย
อืม
ใช่ครับถ้าจะมีตอนนี้ก็คืออย่างแรกก็คือจะมีรบกวนโดยใช้เสียง
นี่ฝากทนายจัดการด้วยครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากเข้ามาแทรกเรื่องนี้ทนายฝากด้วยครับเรื่องกฎหมาย
ได้ครับ ก็คือกฎมาตราข้อที่สอง คือถ้า
วักเท่าไหร่ครับวักเท่าไหร่
อะ วรรค10คือถ้าคู่กรณีเนี่ยเขาสั่งปิดโตมาใช่ไหม
หืม
นี่น่าจะบรรทัดที่5ผมจำได้
ไม่ใช่บรรทัดที่สาม
อ๋อโอเคโทษทีจำ
คือคู่กรณีนะเขาสั่งปิดโตมาใช่ไหม
เยอะ
เออ
ถูก
ทนาย
ไม่ผมไม่ได้สั่งผมไม่ได้เป็นคนสั่ง
ขอผมพูดนิดนึงได้ไหมฮะแกพูด
ได้ครับได้
ได้ครับ
คือถูกสั่งเป็นตัวโดยเบอร์คุณเฉินนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วคือพอมาถึงปุ๊บผมก็บอกกันให้พูดคุยเลยครับ
ใช่ครับทีนี้ ใช่ ที่ ใช่ครับแต่ที่อ่ะผมเอาของมาให้อาเฉิน ทีเนี้ยพอได้ปุ๊บอะเรื่องอย่างอื่นผมไม่เกี่ยวฮะจริงๆอะผมควรจะได้เงินจากอาเฉินแต่เขาไปคุยอะไรกันอ่ะผมไม่รู้แค่นั้นเองฮะจบเรื่องผมแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวของแก๊ปจบแล้ว
อาจูรู้จริงลืมจริง
อันนี้คือจำเลยนะอันนี้คือจำเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือจำเลยละ
จำเลยละ
คือเขาไม่รู้เรื่องเลยครับคนนี้
ใช่เขามีหน้าที่ส่งอาหาร
เออคุณแซดเออกระเป๋าเบอร์92ครับขอโทรศัพท์หน่อย
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนอย่าเพิ่งครับเคลียร์ก่อนโทรศัพท์โทรศัพท์
อ่ะเรื่องมันจบแล้วครับคุณตำรวจตัดสินคดีเลยครับคุณตำรวจตัดสินคดีเลย
นั่นของผมฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งคืนให้ฮะ
อันขอโทรศัพท์คุณตำรวจหน่อยแล้วกัน
ขอเคลียร์ก่อน ไม่ครับเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์นี้ก่อนครับเผื่อว่า
ขอโทรศัพท์คุณตำรวจครับ
ลองคุยกับเขาก่อนครับ
เขา เรียกพวกมากระทืบผมที่สนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ผมไม่มีพวกครับผมตัวคนเดียวตัวเหงาๆเลย
ไม่เอาจริงครับไม่เอาจริงผมไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยจริงครับไม่อย่าเพิ่งให้นะครับไม่ผมรู้สึกผมเป็นอันตรายจริง เนี่ยดูดิเดี๋ยวเสียงนี้คือโมโหมากครับคือต้องการจะตีผมแล้วอย่างเงี้ย
เอเดียนอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง เอเดียนอย่าร้อง
เขาร้องครับเขาร้อง ใจเย็นนะครับ
เอเดียนอย่าร้อง โตแล้วโตแล้วเอเดียน
เขาโดนอะไรกัดหรือเปล่า
โตแล้ว
เนี่ยครับแต่ว่าเขามีเจตนาทำอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยคุณตำรวจ คุณตำรวจเขาเป็นอะไรเปล่าเนี่ยเขากัดแขนตัวเองเปล่าเมื่อกี้
เดินออกห่างจากประตูด้วยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาต้องการจะวิ่งหนีออกครับ
ไม่ได้ออก
ฮะเขาพูดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ออก
อ๋อไม่ได้ออก
เอเดียนอย่าร้องพอแล้วพอแล้ว
เบื้องต้นเขาจะโดนจำคุกกี่ชั่วโมงฮะ
ยัง30 นาทีอยู่ครับตอนนี้ยังมีคดีเดียว
ทำมีอะไรอยู่
รบกวนโดยใช้เสียงครับ
30 นาที
ผมไม่ได้ตะโกนเลยนะ
แล้วคือเขามีท่าทีหลบหนีไหมครับ
ยังครับให้ความร่วมมือแต่ว่า เวนอยากทราบจากแซนแล้วก็คุณเฉินว่า
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยที่เขา รบกวนโดยใช้เสียงนี่คือปลุกปั่นให้ที่สาธารณะมีความวุ่นวายไหมครับ
คือก็คนที่บริเวณนั้นเนี่ยอย่างทนายผมผู้ว่าอะไรทุกคนยืนอยู่หมดครับเขาก็เหมือนกับว่าแบบคือเขาปลุกปั่นอย่างงี้ครับคือเขาแกล้งหลอกให้ ทางกอล์ฟฟู้ดเนี่ยส่งโทรศัพท์ให้เขา และเขารู้ตัวว่าเขาอ่ะจะไม่ใช้โทรศัพท์อีกแล้วเขาก็ส่งล้อหลอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเหมือนส่งโทรศัพท์หลอกหลอกไปเรื่อยๆแล้วปัญหาคือ คนที่กอล์ฟฟู้ดเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวตบโทรศัพท์ผมเลยเหรอผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคืนที่ผมละกันผมก็ไปเอาที่ตู้ผมมาเพราะผมมีสำรองคือผมเคยเปิดร้านมือถือมาก่อนใช่ครับผมก็เลยเอามาคืนให้เขา
นี่ลองถามแก๊ป
เนี่ย ถามลองถามดูครับ
ลองถาม
ครับ
ผม
จำเลยดูครับจำเลยว่าไงครับ
ในตัวผมไม่มีโทรศัพท์ดิ
ไม่เพราะว่าเขาส่งให้คนอื่นไงเขาส่งต่อ
คือ
ไม่ผมอยู่ในรถตลอด ผมแอกในรถ
ใช่
ลองถามเนี่ยแก๊ปพูดหน่อยฮะ
คือ คือผมอาจจะส่งให้ผิดคนก็ได้ฮะ
พูดครับ
ผมส่งให้เบอร์กระเป๋า132ฮะ
เอ้ยกระเป๋าผมเบอร์เท่าไหร่นะกระเป๋าผมเบอร์92ครับ
อืม
เออ
อ่ะแล้วงี้ทำไมอยู่ดีแก๊ปถึงส่งให้เบอร์132ครับ
เออเออโทษฮะผมอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ฮะว่าเบอร์อะไรโทษทีฮะไม่เคยเจออะไรแบบนี้
อ๋อหมายถึงจำเบอร์ไอ้เป๋าผิดจำเบอร์เป๋าผิดอ๋อโอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นครับไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าคดีพวกนี้มันพวกนี้มันมิจฉาชีพอะมันมืออาชีพจริงครับพวกนี้
ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น
ดูอย่างเมื่อกี้เห็นป่ะพอมีจังหวะปุ๊บจะต้องการจะเปิดประตูออกแล้วไปเลย คือผมต้องยอมรับว่าเขาไวจริงครับ เนี่ยเผื่อคุณตำรวจให้โทรศัพท์ไปเนี่ยผมบอกเลยนะเขาอาจจะเรียกรถมาปิดตรงทางเข้าออกผมบอกเลยว่าเราจบเลยทันทีจบเหตุทันที
แล้วผมจะเรียกฮอมาอีก10 ลำเติมกำลังเสริมแล้วมี FBI มาล้อมสอนอตอนนี้คุณไม่รอด
เห็นไหม
เขา
แล้ว
ดูดิ
ดูหนังเยอะ
โอเคครับคุณตำรวจเขาโดนข้อหาข่มขู่ละข่มขู่เจ้าหน้าที่
เชื่อผมหรือยัง คุณตำรวจเขาข่มขู่นะข่มขู่เจ้าหน้าที่นะเขาจะ
เขาจะปิดสอนอ
โอ้
คือคุณ
ปิดสน
โห
มีความสุข
คุณตำรวจก็
แล้วก็
ผมว่าเขามีเบื้องหลัง
หูเบาเนาะ
ครับ
เขามีเบื้องหลัง
ผมว่าเขามีเบื้องหลัง
เพราะว่าเขามี back อยู่หลังอะเขาถึงไม่กลัว
ผมขออนุญาตนะครับ
จริง
ยาว
พอดีมีคนโทรมา
ยาวเลยครับผมว่าเขามี back
ใช่ทนายว่าเราต้องมีบอดี้การ์ดแล้วนะ
ทนายช่วยทีครับเพราะว่าผมรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงครับทนาย
อ่ะเข้ามาครับ
ทนายต้องจ้างบอดี้การ์ดส่วนตัวละ รู้สึกไม่ปลอดภัยละ
อ๋อส่วน
นอกจากมีมะม่วงเบาแล้วยังมีตำรวจที่หูเบาอีก
คือฟูด
อันนี้บริการนะครับคุณตำรวจอันนี้
เวถามอย่างหนึ่งก็คือเวเขา
ไม่ใช่เป็นบริการ
ฟูดนี่ให้โทรศัพท์เขาไหมครับ
คือผมให้แต่ผมไม่แน่ใจว่า
ไอ้เหี้ย
ไปที่ตัวเขาป่ะฮะมองไม่เห็นจริงๆฮะตอนนั้น โทรศัพท์มันหายหายวับ
ถ้าไม่แน่ใจเวนก็เอา
ไม่แต่อย่างนี้ก็ต้องถาม
มันวุ่นวายไงคุณตำรวจมัน
ชิงทรัพย์ไม่ได้นะ
ใช่ครับมันคือการสร้างความวุ่นวายอ่ะ
วุ่นไงมันเหมือนที่พี่เฉินบอกว่า แบบเขาสร้างความวุ่นวายตอน
คือ
ใช่
แรกไง
เขา
ครับจะมี
แล้วคุณเขาก็มองไม่เห็น
พูดกระเป๋าหลอก
รบกวนโดยใช้เสียงแล้วก็สร้างความวุ่นวายทุกกรณีอันนี้คุณเอเลี่ยนยอมรับไหมครับสอง
ข่มขู่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวดูครับ
ข้อหา
ด้วยครับเมื่อกี้เขาข่มขู่เจ้าหน้าที่ด้วย
ดูครับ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 ดูเสียงครับ
เนี่ย
คุณตำรวจครับ
เนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เลยครับ
เขาน่าจะเป็นไข้ครับ
คุณตำรวจเวรฟังผมนะเมื่อกี้เขาข่มขู่เจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาบอกจะเอา FBI มาล้อมสอนอ
ใช่ครับแล้วงี้คือกลายเป็นว่าผมก็เสี่ยงอันตรายนะครับแบบนี้ผมไม่รู้ว่าสนจะป้องกันผมได้ไหมครับเนี่ยอย่างนี้
อือฮึ
จริงครับก็อันตรายแบบนี้ไม่
ต้องเป็นลูกคนใหญ่คนโตไหมเนี่ย เรียก FBI มาล้อมสอนอ
ดูสิครับผมว่าเขาเป็นลูกคนใหญ่คนโตชัวร์ นี่ไม่ทราบว่าพ่อชื่ออะไรครับพ่อคือใครครับ
อ๋อพ่อผมเอโต
ใครคือเอโตฮะ
นวะโคนันนะเปล่าเป็นนักสืบอะ
ไม่เอ้อ ไม่ตลกนะเอโตจริงๆเอโต
สรุปคุณพ่อคุณคือใครครับผมอยากรู้ พ่อคุณทำงานอะไรฮะ
พ่อผมทำงานรับจ้าง
รับจ้างอะไรครับ
แล้วพ่อผมก็ทำอีโคไปเรื่อย
พ่อคุณเป็นคนทำงานก่อสร้างแต่ว่ามีฮอมารับได้ไงครับไม่น่าเชื่อนะอันนี้
ก็นั่นไงครับมันเป็นเรื่องไม่จริงผมเมค
คุณต้องพูดความจริงแล้วครับ เอ้ยไหนผมขอดูบัตรประชาชนได้ไหมให้ตำรวจดูบัตรประชาชนได้ไหมอย่างนี้
ได้ครับ
ดูขอดูได้ไหมครับว่านามสกุลอะไรเผื่อว่าผมจะคุ้นๆครับขอดู
ขอแสดงบัตรประชาชนนะครับ
บัตรประชาชนหน่อย นามสกุลอะไรครับคุณตำรวจ
อันนี้เป็นนามสกุลเก่าพ่อผม
นี่ขออนุญาตอ่านออกเสียงนะครับ
เอโตอ่อนนุช
คุณเอเลี่ยนอ่อนนุชนะครับ
เฮ้ย
ถูกกับเอโตอ่อนนุช
เป็น
เฮ้ย
โอ้โห
ทนาย นั่นคือนามสกุลของเจเลนี่
คุ้นๆนะ ใช่
นามสกุลคนใหญ่คนโตคุณไม่ควรพูดอย่างนี้นะครับ
นามสกุลคนใหญ่คนโตด้วย
เจเล เจเลคือใคร
คือนามสกุลนี้คือแบบ ผมรู้จักดีเลยนะ
มันคือ
จะเลยชื่อบังเทนอ่อนนุชครับ
โอ้ตายแล้วอุตะ
ผิด คุณ
ผิด
หมิ่นประมาทพ่อผมนะพ่อผมชื่อเอโตอ่อนนุช
อุตะ นี่คือเขาเป็นลูกตำรวจใหญ่โตเหรอนี่ ไม่น่าเลยถึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ไม่พ่อผมชื่อเอโตอ่อนนุช
ผมว่าแล้วแบ็คเขาหนามากทนายต้องจัดการด้วยครับผมว่ารู้สึกอย่างนี้ไม่ปลอดภัยแล้วจริงๆฮะ
เอเลียนอย่าเอาแน่
ถึงจะมีพ่อเป็นยศใหญ่แต่ไงก็ต้อง ตามกฎหมายนะ
โดนกูยาวโดนกูยาวแล้วอยู่เบียร์กูรียาวกูบอกเบียร์กูรียาวกูดึงแม่ระดาเลยสัตว์
ก็คือเวนต้องถามก่อนว่าคุณเอเลี่ยนยอมรับไหมครับตอนนี้มีสองข้อหานะ ก็คือรบกวนโดยใช้เสียงแล้วก็สร้างความวุ่นวายทุกกรณีนะ
คุณตำรวจอย่าลืม
และงี้ข่มขู่เจ้าหน้าที่นะครับ
อย่าลืม
อุ้ยดู
ใช่
ข่มขู่เจ้าหน้าที่ครับ
ครับดู ครับเขาจะกลายร่างหรือเปล่าครับน่ะ คุณก๊อฟเดินคุณก๊อฟยืนออกมาห่างหน่อยครับระวังผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเผื่อเขาจะพุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ถึงเขาจะมีพ่อเป็นยศใหญ่แต่เขามาข่มขู่แบบนี้ไม่ได้นะครับ
ครับทนายฝากด้วยครับทนาย ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยครับผู้ว่าผมฝากช่วยอีกแรงครับผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ดูการกระทำของเขาสิไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
จริง
หน้าชูตา
จริง
พูดดีๆนะครับ
ตัวเสริมตัวเสริม
เขาต้องโดนอีกกระทงหนึ่งนะ
ตัวเสริมตัวเสริม
อันนี้เขาจะโดนหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่นะครับ
ฮะ เดี๋ยวนะ นะ
เอ้ยอย่าเพิ่งนะครับไม่ทราบว่าคุณแม่
ดรเอเลี่ยนกระโดดครับดรเอเลี่ยนกระโดดไหน
ของคุณชื่ออะไรครับอันนี้ผมถามนิดนึงได้ไหม
เอวา
ไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรนะฮะ
เอวา
เอวะ
เอวา
เอวาที่เป็น อย่าบอกนะว่าคุณแม่คุณเป็นหมอเหรอครับ
โอ้ยหน่วยงาน
โอ้โหแล้วมีหน่วยงานที่เป็นหมอป้องกันเขา
หน่วยงาน
ไปขวาเจอลูกคนใหญ่คนโตเอาดิ
อีกชั้นหนึ่งอ่ะ
สุดยอด
โอ้โห
เอเลี่ยนกระโดดหน่อยครับคุณเอเลี่ยน
คุณตำรวจอย่างนี้ผมจะปลอดภัยได้ยังไงครับแม้กระทั่งโรงพยาบาลผมยังมีไอ้นี่
คุณเอเลี่ยนกระโดดหน่อยครับ
กระโดด
คุณแม่ของเขาอยู่ที่นั่นเลยครับอย่างนี้
คุณเอเลี่ยน
โอ้โห ทนายครับอย่างนี้ผมว่าต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะครับอย่างนี้ผมว่า
ไม่ปล่อยอยู่แล้วครับ
ไม่งั้นผมแย่จริงครับฝากด้วยครับทนาย
คุณเอเลี่ยนครับ
ไม่คุยกับคนแปลกหน้า
คุณเอเลี่ยน กระโดดหน่อยครับคุณเอเลี่ยนกระโดดหน่อยครับ
ไม่คุยกับคนแปลกหน้า
อย่า
เอามันออกไป
อย่า
คุณทนาย
อย่า
จะพูดอะไรชี้แจงไหมครับเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่รับนะครับ
อย่าอย่า อย่า อย่า
จริงๆคือเขาเป็นคนพูดมาเองนะว่าเขาเมื่อกี้เขาจะเรียก
อย่าเอากลัว
FBI เรียกฮ
อ่า
ใช่
อมาสิบ
ใช่ครับถูกครับ
เรียกฮอมา10 ลำนี่คือเขากะจะถล่มสนแล้วนะ
คือ ใช่
นี่คือแบบ
คือผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำจริงหรือไม่จริงแต่ว่าเขาพูดออกมาครับเจตนาเขา
อย่าอย่า อย่า อย่าอย่า
มันประสงค์ไม่ดีครับ
คือแบบ
ครับ
จุดประสงค์เขา
ก่อความวุ่นวายหลายๆอย่างครับแล้วก็คิดที่จะฆ่าเจ้าหน้าที่ด้วยแบบมีฮอมา
ใช่ใช่ครับใช่ ครับครับฝากด้วยฮะ
คือพวกผม คือคุณเฉินเนี่ยคือเขาก็อยู่ครอบครัวนะเขา
ครับ
ไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าเขาไม่เคยไปข่มขู่ใครนะ
ครับผม
ถึงเขา จะมีทุกอย่างนะ ยกเว้นเดียวความรัก
ครับ ไม่ใช่ครับทนายอันนี้ไม่ต้องพูดได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
อย่าดีกว่าค่ะ
มึงด้วยครับผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยพูดครับไม่
อ๋อ อ๋อ
ได้ให้มา
โทษที
โอเคงั้นแสดงว่า
แล้วโทษนะครับเจ้านี้ มาทำส้นตีนเลยครับเนี่ยไม่พูดเลยเลย
บริการ
คุณทนายคุณเฉิ
อ๋อ
บริการ
นแล้วก็คุณ
บริการอ๋อขอบคุณบริการครับ ผู้ใหญ่บ้านครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
คุณผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
คือรู้สึกถึงแก่อันตรายก็คือ
ครับใช่ครับ
คุณเอเลี่ยนทำให้รู้สึกแห่งถึงอันตรายเพราะในการพูดนั้นตำรวจก็ได้ยิน
ครับ ครับครับจริงครับคือกลัวจริงๆครับคือกลัวจริงๆผมคือผม
ใช่ครับ
โอเคครับคดีนี้
ไม่ โอเคจริงครับคือเรื่องกับแบบเนี้ย คือผมไม่คิดเลยฮะว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมอะชีวิตคนคนหนึ่งคุณตำรวจคิดดู
คดีนี้คือตำ
แฮชแท็ก
โอเค
นอกจากมีมะม่วงที่เบาแล้ว ก็ยังมีตำรวจที่หูเบาอีก
ไม่ได้แต่หูเบาแต่ว่าคือ
คนนี้คุณมีประมาทเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณมีประมาทเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราพูด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมยังไม่เอาความคือคุณพูดมาเองว่าอย่างนั้น ซึ่งถ้าอยู่กับตำรวจสองคนพูดอย่างนั้นอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่ามันทำให้คนอื่นรู้สึกกลัวนะครับ
เออคุณตำรวจครับผมขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับจากในกระเป๋า
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ได้ครับ
ดูเวลา
มือเนี่ยที่ผมมีกับข้อมูลเนี่ย
ดูเวลา ดูเวลา
เออแม่เขาชื่อ นิแพทไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย แม่นิดแพทที่เป็น
และเอวา
แก๊งมาเฟียใหญ่ดิ
และเอวานี่คือใครครับ
เอวาผมได้ข่าวว่าเป็นหมอฮะ หมายความว่าเขาปลอมชื่อเหรอ
ใช่ครับผมรู้จักเหมือนกันเอวา
คือเขาปลอมแปลงชื่อแม่ของเขาเพื่อจะปกปิดว่าจริงๆแล้วพ่อเขาเป็นตำรวจที่ใหญ่โตเพื่อคุมแก๊งมาเฟียที่ขายยากันเหรอ ให้ตาย
ยังไม่แน่ครับคุณเฉินพอดี
ของผมนั่นของผม
ฮะ
อ๋อโทษทีครับ
นางหนึ่งนามสกุลเนี่ยอาจจะมีหลายเครือญาติ
อืม
ถูก
แต่ว่า ตกลงแม่คุณชื่ออะไรครับ
ถ้าอยากรู้ความจริงให้กระจ่าง ผมก็พร้อมที่จะแถลงไข
เฮ้ย
เพื่อไม่ให้โลกถูกทำลาย
เฮ้ย
ผมจำได้แค่นี้
ฮะ
จบเลย
เอ้า
อ้าว
ชื่อแม่ก่อนสิ
อะไรวะ
อ๋อโทษที
เออชื่อแม่กันดิสรุป
ใช่ว่า
เอ้า ตอนนี้แพทล่ะไม่ใช่แม่คุณเหรอ
อุตตา นี่เขาโกหกมาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
งั้นก็แสดงว่า งั้นก็แสดงว่า
เขาต้องการจะปิดบังความจริงงั้นเหรอ
บางเพียน บางเพียนมีเมียสองคนเหรอครับ
ให้ตาย เรื่องนี้ผมไม่อยากจะเชื่อกับหู ตำรวจที่ยศใหญ่โตขนาดนั้น มีเบื้องหลังอันเน่าเฟะ
ผมว่าเขาน่าจะ ปกปิดความลับ บางอย่างอยู่นะครับ
ครับทนายฝากทนายต้องให้ตำรวจเค้นแล้วครับเพราะว่าผม
คุณตำรวจต้องเค้นออกมานะ
ไม่งั้นอย่างแย่แน่ๆครับผม
จริง เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจนะครับ
ครับใช่ครับ
คืออย่างนี้เบนจะถามว่า พ่อคุณเอเลี่ยนชื่อบางเขนไหมครับ อันนี้ใช่พ่อ
เอางี้ได้ครับผมโทรหานิแพทได้ไหมครับโทรหานิแพทได้ไหมคุณตำรวจติดต่อนิแพทได้ไหมครับ
คุณไหม
ฝากคุณตำรวจติดต่อคุณนิแพทมาได้ไหมครับเพราะว่าจะได้กระจ่างสำหรับเรื่องนี้ และปัญหาคือตอนนี้เขายังไม่ได้ถือโทรศัพท์ด้วยเราจะได้รู้ว่าโอเคเขาไม่ได้ทำการเตรียมกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าได้ครับได้ เขาไม่มีโทรศัพท์ในตัวครับ
ใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับมันดีมากนี่เขาเริ่มร้องไห้แล้วเขาเริ่มร้องไห้แล้ว ความจริงเริ่มกระจ่างนะครับ ฝากคุณทนายฝากด้วยครับ
งั้นตอนคุณนิแพทมาเนี่ย
บริการฝากป้องกันผมด้วยนะเผื่อเขาพุ่งเข้ามาทำร้ายผมบริการ
ผมขอแยก
เฮ้ยนั่นฮอมาแล้วครับฮอเขาเอาฮอมา
ตำรวจขอตำรวจ
ตำรวจครับตำรวจใจเย็นนะ
พาตำรวจพาตำรวจ
อ๋อขอโทษครับผมคิดว่าเป็นการส่งซิกของเขา
เห็นไหมครับคุณตำรวจคือ คุณเฉินเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เขาโดนเอเลี่ยนข่มขู่เนี่ย
ครับ
เขาเสียขวัญไปถึงขนาดนี้แล้วนะ
ครับคือผมกลัวจริงๆครับกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับ
กูบอกกันนะ ช่วยกูด้วยนะใครบังกลับมา ใครบังก็มึงช่วยกูด้วยนะพวกมึงสองตัวกูโดนอีกแน่ดูทรง
ผู้ว่าช่วยด้วยนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ฝากด้วยนะครับ
มึงก็ต้องช่วยกูแล้วล่ะจังหวะนี้
บริการครับ
ครับ
ยืนบล็อกหน้าเลยครับผมว่าผมไม่ปลอดภัยนะอย่างนี้
เอ่อ
ได้ครับได้
เผื่อโดนอะไรยิงเข้ามา
รบกวนเอเลี่ยนกระโดดหน่อยครับรบกวนเอเลี่ยนกระโดดหน่อยครับ
ยืนกอดอกไว้เลยครับยืนกอดอกบล็อกหน้าไว้เลยครับอย่าเผลอเปิดประตูนะเขาจะวิ่งออกไปได้ฮะ
จูเรามีคอมเราสามารถเช็คชื่อได้ไหมอ่ะ
เช็คทะเบียนราษฎร์เลยครับ
เช็คได้ไหมชื่อพ่อแม่อะไรก็คือให้ความเท็จไง
อยู่ยาก นั่นคือเขาพยายามส่งสัญญาณหรือเปล่าครับ
เอเลี่ยนอย่าร้องเอเลี่ยนอย่าร้องเอเลี่ยนอย่าร้อง
เขาพยายามส่งสัญญาณหรือเปล่าครับเนี่ยที่เขาทำแบบนั้นอะ
ผมว่านะ
ผมว่าเขาพยายามส่งสัญญาณนะฮะแบบนี้
เป็นการส่งโค้ดลับบอก
ใช่ครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังมาครับ
แสดงที่เขาทำอยู่คือรหัสมอสครับ
คือมันเป็นเสียงคลื่นหรือเปล่าครับเป็นคลื่นเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณของเขาหรือเปล่า
ใช่ครับมันคือรหัสมอสครับที่เขาทำอยู่
เพราะผมการที่เขาร้องผมเห็นเขาร้องเสียงนี้เสียงเดิมเลยนะไม่เคยเปลี่ยน sound เลยแล้วคือจังหวะการร้องของเขาเขาจะร้องแค่3จังหวะนับ1 ถึง
ผมว่า
3วิแล้วผ่อน
เราต้องเรียกบริการเพิ่มละ
ตามมาเพิ่มเลยครับผมรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงครับอย่างนี้
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับฝากตามคนในหมู่บ้านมาเพิ่มเลยครับผมว่าไม่ปลอดภัยเลยครับ
อะไรครับ
หัวหน้ากาดหัวหน้ากาดตามมาเลย
อย่างนี้ หัวหน้ากาดครับฝากด้วยครับหัวหน้ากาดฝากตาม
ครับผม
คนของเรา
มาเพิ่มดีครับผมว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วอย่างนี้
คนของเราใช่ไหม
ใช่
โอเคของเรา
นั่นครับอีกแล้วเห็นไหมนับ1 ถึง 3พอดีอย่างเมื่อกี้เป๊ะเลยครับเขาจงใจร้องแค่ให้1 ถึง 3วิแล้วผ่อน อันนี้เขาพยายามร้องยาวๆเพื่อว่าต้องการจะหลอกสัญญาณว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ร้อง1 ถึง 3วิเพื่อจะหลอกความเบี่ยงเบนความสนใจเราครับอันนี้ ผมจับเขาได้หมดเลยอันนี้ผมรู้เลยอะ ผมว่าไม่ปลอดภัยนะครับแบบนี้เขาฉลาดมากเลยฮะไม่คิดว่าเขาจะคิดได้ขนาดนี้จริงๆ
อ่า ทำคดีตามที่อันนี้ไป
อย่า
ก็คือเรายังไม่มีหลักฐานว่าเขาแจ้งความเท็จ
ขอบคุณครับ
ก็ ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
คีย์เบื้องต้นจะมีรบกวนโดยใช้เสียงแล้วก็สร้างความวุ่นวายนะครับปรับ 2,015 นาทีรบกวนโดยใช้เสียง
แล้วข่มขู่เหรอครับ
โดน10โดน30นาทีแล้วก็จะมี ข่มขู่ทำให้รู้สึกถึงอันตรายโดน3,015นาทีนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น 5,000กับ1ชั่วโมงนะครับ
โอ้โหว่าคนเส้นใหญ่เขาต้องประกันตัวแน่เลยครับเพราะว่า เขาเป็นคนใหญ่คนโตด้วยอ่ะเขาต้องพูดว่าประกันตัวแน่เลยอ่ะ
ผมว่า
จับจับจับเลยครับจับเลย
ถ้าเขาข่มขู่อย่างนี้ เขา คือว่าผมไม่ปลอดภัยนะถ้าเขาออกมา ประกันตัวออกมาเนี่ย ผมขอคัดค้าน
ลงบันทึกประจำวันแล้ว
ผมขอคัดค้านการประกันตัวได้ไหมครับถ้าเขาจะประกันตัวเนี่ย
เออได้ไหมครับอย่างนี้เพราะผมรู้สึก เป็นอันตรายจริงครับ
คุณเอเลี่ยนนี้ต้องการประกันตัวไหมครับ
ไม่ต้องการ
มันจะคิดถึงแฟนเอานะ
แล้วอย่างนี้เขาจะส่งให้คนมาประกันตัวไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องผมมีโทรศัพท์ผมส่งหาใครไม่ได้
ใช่เขาจะมีใครพาออกหรือเปล่านะครับ
ผมว่าเขาต้องมีคนมาพาแน่เลยครับแต่ว่า
ผมมีโทรศัพท์ ผมไม่มีโทรศัพท์ผมส่งหาใครไม่ได้
แต่ว่าในเมืองคือถ้า ใครเข้าคุกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรประกาศ
อ่า
ยืมโทรศัพท์ได้หรือเปล่าหรือว่าไง
ผมไม่ชอบยืมเงินคนอื่นมา
แต่พ่อเขาใหญ่เลยครับ
ถูกพ่อผมใหญ่จริงพ่อผม58
นั่นไงเขายอมรับแล้ว พ่อเขาเอว58อ้วนจัด
ไม่ใช่
อ๋อขอโทษครับ
เช็คบิลครั้งยังอะ
ยัง
นี่คือจะส่งตัวแล้วครับ
แล้วก็
พอดีผมเรียกคนของบริการมาแล้วครับเรียกคนมาแบบคอยนี่แล้วอ่ะ
ดีครับดีดีดีเพราะผมรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงครับเนี่ยแบบนี้
คือ อันนี้ต้องไกล่เกลี่ยกับฟู้ดก่อนเลยครับว่าเรื่องคืนเงิน
เออคือผมชัก
นั่นคุณตำรวจครับดูดิ
ครูครับ
เออใส่อะไรใส่ไปเลย
เฮ้ย เขาพูดออกมาได้ยังไงอะ ผมใจหล่นไปที่ตะตุ่มเลยเขาพูดออกมาแบบนี้แปลว่ากฎหมายไม่สามารถจัดการคนแบบนี้ได้จริงๆเหรอครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วคนของเรามาแล้วครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ ผมจะอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงครับเนี่ย น่ากลัวจริงๆครับ
บริการมาละ
โอเคขออนุญาตใส่ค่าปรับเลยนะครับ 5,000 1 ชั่วโมงนะ
เยอะ บัตรฮาไว้สัก
ด้วยท่าเต้นที่ร้อนแรง
เฮ้ย
ร้องเพลง
มันคือการส่งสัญญาณเหรอ
ของแพงอะเปล่าครับผมร้องผิด
มันคือโค้ดลับ
โหร้องเพลงยังเป็นโค้ด
Mission Impossible สุด
ลองแกะรหัสมอสหน่อยครับ
500นะบริการถอดก่อนไหม ลืม
ไม่ตามล็อกตำรวจอะยกเว้นจรี กูบอกให้
สวัสดีครับ
ดีครับ
ๆเคลียร์แล้วใช่ไหม
เบื้องต้นคุณเฉินพอใจไหมครับกับการคดี
คือทนายครับอย่างนี้ผมจะไม่โดนทำร้ายใช่ไหมครับถ้าเขาออกมาเนี่ยแบบว่าเขาประกันตัวออกมาอย่างนี้ครับ
ผมว่า
กลัวผมทำร้ายทำไมตีกันทุกวัน
ไม่ครับอย่าพูดอย่างนั้นครับผมกลัวจริงๆครับคุณเป็นแก๊งที่ใหญ่โตอ่ะแล้วผมเป็นแค่คนหาเช้ากินค่ำครับ
ผมสองคน
มีแบ็คใหญ่ด้วย
ผมใหญ่จริง
ใช่เวลาคดีเมื่อวานเขาหมดยังอ่ะ
แล้วปัญหาคือแบ็คของเขา
อ๋อโทษทีครับโทษทีผมติดไปแล้ว
พอปิดไปแล้วใช่ไหม ลงบันทึกประจำวันได้ไหมเนี่ยเวน
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับทนาย
ลงไปว่าถ้า
ของคุณเฉิน
คุณตำรวจ
ทะเลาะวิวาท
แล้วถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้ ถ้าเฉินเขาโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย
ได้ครับ
ถ้าเขาออกมาเนี่ยถ้าจับได้ว่าเขาเป็นคนทำเนี่ย เขาจะมีโทษเพิ่มไหมครับ
เดินทนายอะไรของจริง
เพราะมีลง บันทึกประจำวันด้วย
ในส่วนของบันทึกประจำวันนะครับเราจะลงไว้ในกรณีที่คุณเฉินถูกทำร้ายแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเราจะออกหมายเรียก ผู้ต้องสงสัยคนแรกก็คือจะเป็นเอเลี่ยน
อ๋อ
แค่นั้นเองครับไม่ได้มีโทษเพิ่มอะไร
ต้องถามคุณเฉินนะฮะว่าคุณเฉินมี ได้บาดหมางกับใคร ไปเยอะหรือเปล่า
คือไม่มีนะครับแต่ว่า ผมเจอกับแต่เขาเนี่ยครับเอเลี่ยนนี่คือผมไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นครับหรือว่าเขาอาจจะไม่พอใจกับสีสูทผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ถ้าบอกว่าตอนนี้คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือ น่าจะเป็นเอเลี่ยนนะครับแค่คนเดียว
ใช่ครับเขาคือพยานอันตรายของประเทศชาติครับ
เวรลงทึกประจำวันไว้นะ
ได้พี่ได้
เล่นใหญ่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ทนายครับทีนี้ก็มาเรื่องของเราค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
เดี๋ยวไปคุย
บริการด้วย
ไปคุยนอกกันดีกว่าครับ
ควายอยู่ไหนวะ
ไม่น่าจ้างคนเลย
นี่กันนะจ้างมาแพงนะครับเนี่ยทหารเก่าทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับเพราะว่าผมก็รู้สึกเป็นอันตรายนะครับคุณตำรวจ
โอ้น่าจะเป็นแสนเลยเนี่ยผมว่า
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับน่าจะประมาณ100-200แหละ พอได้
ถึงช้างที่ไหนน่าจะโดนนะ
ในบัญชีกูมี1,600เอง
น่าจะประมาณ200,000
กลัวตัวเลย
ประมาณนะ
กลัวตัวเลย ในบัญชีกูมี1,600
ไม่เป็นไรนี่เคสแรก
อ๋อโอเคในบัญชีกูมี1,600เอง
นี่เคสแรกถ้ามีเคสต่อไป ถ้ามีเคสต่อไปค่อยว่ากัน
ในบัญชีกูมี1,600เองเฮียค่าเสียหายก็ไม่ได้
โอเคถ้าครั้งหน้ามีนะ
เอางี้
เรียกได้นะ
ไม่เอางี้ครับเอางี้ ลูกความ
ครับผม
157ขอมัดจำโทรศัพท์ก่อนละกัน
ได้ครับผม
ไม่เหลืออะไรเลย
แต่ก็เอาเหรอครับ
นี่อันนี้ทหารหลงไหลเก่านี่ครับใช่ไหม
เขาเรียกว่ามัดจำครับ
จะไปเอาที่ตู้ได้ไหมครับไปเอาที่ตู้ได้ไหมครับ
ลงอะไรนะครับ
อยากได้ตอนนี้ครับ
ไม่แต่ต้องกลับไปที่ตู้เลยครับไปให้ครับไปดีไม่ต้องห่วงครับไปฮะ
ได้ครับได้ครับ
ลอง
นี่มันแก๊งทหารชื่อดังในนี้ครับเนี่ย
ใช่ครับ
ค่าตัวไม่เป็นแสนเลยเหรอครับเนี่ยผมว่า
ใช่ครับนี่กองโจรที่ขึ้นชื่อที่สุดครับที่บอกว่าช่วงเช้าคนประชาชนโดนปล้นกัน
เลยนะเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ใช่
โอเคครับยังไงก็โอ้โหดูมีตังค์มากเลยครับคุณเฉินเนี่ย
ไม่มีครับ
ทหารเป็นแสนได้นะ
ไม่มีครับคือพวกนี้เขาเป็นซุ้มโจรนะครับที่พอดีเคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะครับ
โอเคครับเจอกัน
ใช่ครับพอที่ใครบอกว่าโดนปากฉลามแทงช่วงเช้าแล้วปลอมตัวมาก็นี่พวกเขาด้วยแหละครับ
ไม่ใช่
อ๋อขอโทษครับขอโทษที
โอเคครับ
ลูกความขึ้นรถครับลูกความขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
ทุกคนลงตู้
ลงตู้ลงตู้
เหี้ยจริง